วันนี้วันปีใหม่พุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบห้า ได้อาตมาได้ นำพาคณะสัตยาญาติโยม ทางวัดอารามมงคลทางคุ้มอารามมงคล ตำบลยางตลาดอำเภอยางตลาดเนี่ยมานมัสการพระธาตุขามแก่น ในวันปีใหม่ ก็มีญาติโยมสาธุชนได้หลั่งไหลมาเที่ยวกันเป็นจำนวนมาก แต่ก็เว้นระยะห่าง วันนี้ ซึ่งเป็นวันปีใหม่ ฉลอง ความ ความสุข ความสำเร็จของชีวิตที่ได้ผ่านพ้นมา สามร้อยหกสิบห้า วัน ด้วยดี ขอความสุขความเจริญมีแก่ท่านในการทุกเมื่อเทอญ